สวัสดีค่ะ ใครอยากรับชมอันนี้มั่งคะ หวยรัฐหวยรัฐค่ะ ลองดูไหม ลองดูนะคะ เพิ่งทำ เพิ่งทำ เพิ่งทำดู เพิ่งดูนะคะ ไม่เยอะชุดนะคะ แค่นี้นะคะ กี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แค่หกชุดนะคะ สามตัวก็แค่สี่ชุดนะคะ นะคะ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ดูนะคะ ของเล่นใหม่ๆ ของเรา หวยรัฐค่ะ รัฐบาลแนะนำให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะชุดนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ไม่เยอะนะคะ ลองดูกันไหม ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ดูกันเผื่อปัง เผื่อปังๆ นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู นี่คือหวยรัฐนะคะ ลองเอาไปเล่นบาท 2 บาทดู เอ้า บาท 2 บาทนั้นมันลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วเนาะ นะ ลอตเตอรี่มันต้องใบละ 100 แล้วนะ ใบละ 80 นะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่กระดาษ นี่กระดาษเลอะ เลอะ เลอะ เลอะกาแฟค่ะ เลอะกาแฟ <laughs> ดื่มกาแฟแล้วก็มาตั้งบนกระดาษแล้วมันก็เลอะที่ตูด จะว่ากันนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เจอกันค่ะ ลองดูนะคะ พรุ่งนี้ก็ปังปังกันแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้รวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ ของใหม่ ของเล่นใหม่ถ้าเข้านะ งวดหน้าจะทำให้ใหม่นะคะ ลองดูนะคะ งวดนี้ลองดู แค่ลองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู